ก่อนจะมีวิวกุลวุฒิต้องพูดอันนี้เป็นเรื่องตลกนิดนึงก่อนจะมีวิวกุลวุฒิสมัยก่อนผมยังซ้อมทีมชาติแต่ออกไปซ้อมแยกออกไปซ้อมอยู่ที่แบริ่งเป็นแคมป์อยู่ที่แบริ่งแล้วพ่อของวิวกุลวุฒิเนี่ยชื่อพี่เหน่งแกก็เอาวิวมาตอนนั้นวิวน่าจะสัก10 ขวบถ้าผมจำไม่ผิดนะวิวสัก10 ขวบผมเห็นตอนวิวมาตีพี่เหน่งเขาบอกว่าเอ้ยฝากลูกตีคนนึงอะไรเงี้ยตีน้องหน่อยผมก็ดู เฮ้ยผมก็เห็นว่าเอ้ยมีแววนี่หว่าเฮ้ยใช้ได้เลยแบบดูแล้วมีพรสวรรค์นะดูแล้วน่าจะไปได้ประจวบเหมาะกับว่าทางทีมบ้านนางหยอดได้ทางสิงห์เข้ามาเป็นสปอนเซอร์พอดีซึ่งผมก็อยู่ในทีมผมก็รู้ข่าวว่าเอ้ยมีสปอนเซอร์แล้วเว้ยผมก็เลยโทรยกหูบอกเป้โค้ชเป้เลยเฮ้ยเป้ ซึ่งเราเป็นคู่ขากันแล้วสมัยเราเล่นเราเป็นเพื่อนกันเป้ ผมขออนุญาตนิดนึงเฮ้ยกูเห็นเด็กคนนึงว่ะเฮ้ยมันเจ๋งเลยว่ะ เอ้ยน่าส่งเสริมตรงนี้เขาก็ถามผมเลยใครวะบอกชื่อวิวอะรู้จักปะวะเพราะว่าตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าพี่เป้กลับมาทำทีมแล้วมาดูแลทีมแล้วแต่ผมยังเล่นทีมชาติอยู่แล้วผมก็ไม่เคยออกไปดูคือไม่มีเวลาที่จะออกไปดูเด็กแข่งรายการเล็กๆหรอกไม่รู้เพราะเราก็ตะเวนแข่งเหมือนกันเขาถามผมบอกพี่เป้เขาก็เลยพูดมาชื่อวิวเขาบอกอุ้ย อุ้ยจีบมาเลยกูอยากได้อยู่พอดีเลยเขาพูดอย่างนี้เลยผมบอกโอ้โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับพ่อแม่เขาให้พอเขาอยู่เราเจอกันตั้งแต่ผมไปซ้อมอยู่แบริ่งก็เจอพ่อพี่เน่งพอดีทางสโมสรผมอะไม่ต้องห่วงเรื่องฝึกซ้อมนะผมการันตีบอกเลยว่าผมให้ฟรีเลยให้ซ้อมฟรีเลยทั้งที่จริงๆแล้วผมยังไม่ได้กลับมาทำงานเลยนะแต่ในความที่เป็นเพื่อนกันผมก็บอกไปว่าเด็กอย่างนี้มันต้องให้ฟรีอยู่แล้วถูกไหมถ้าเราเห็นนะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่วิวกุลวุฒิอะย้ายมาอยู่ผมคิดว่าแค่ว่าเฮ้ยสโมสรส่งไปแข่งนอกได้นี่หว่ามีสปอนเซอร์แล้วเด็กอย่างเงี้ยมันต้องได้โอกาสออกไปแข่งเมืองนอกเยอะๆมันถึงจะมีโอกาสก้าวหน้าเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราเห็นเขาเรียกอะไรเราเล่นมาเราเห็นดาวรุ่งอ่ะเราเห็นช้างเผือกอะไอ้ตรงนี้ใช้ได้มีโอกาสเอามาเกาได้ซึ่งตอนนั้นคือสโมสรมีสปอนเซอร์แล้วเรื่องค่าฝึกซ้อมไม่มีปัญหาเลยนะผมให้ฟรีเลยผมพูดตั้งแต่ทั้งที่ผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะผมบอกเลยอย่างนี้ต้องให้ฟรีอยู่แล้วแต่เรื่องเรียนหนังสือพี่ทิพย์ต้องดูแลลูกเองนะคือจะเรียนโรงเรียนอะไรแถวแถวละแวกคอร์ดก็ดูแลกันเองจะอัดซ้ำจะอะไรอย่างเงี้ยค่าอย่างนั้นครับผมก็แจ้งไปตามนี้